สนับสนุนโดย ชายแฮร์เซรั่มยิ่งใช้ ยิ่งชาย บรรเทาอาการเจ็บคอ ใช้ยาแคปซูลสารสกัดฟ้าทลายโจร เครื่องหมายการค้าขาวละออ เป็นยาแผนโบราณ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา Forester มาพร้อมนวัตกรรมความปลอดภัยกว่า หนึ่งร้อย รายการ
วันนี้นะคะมีประเด็นที่ฮือฮาแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ตั้งคำถามกันเรื่องนี้ค่ะชุดห่วงใย
ครับ
คือชุดห่วงใยเนี่ยจะรวบรวมยาหน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์พวกนี้นะคะเพื่อที่จะเอาไปให้กับประชาชนทีนี้เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเพจของปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเขาออกมาบอกว่านี่นะในพื้นที่ของอบต.สระแก้วนะคะตำบลสระแก้วอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะปรากฏว่าเขาแจกชุดห่วงใยเนี่ยทั้งเซ็ตราคาสามร้อยห้าสิบบาท แล้วเขาก็บอกว่าราคาจริงๆเนี่ยมันไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยห้าสิบนะ
ฮะ
คนก็เลยไปวิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมว่าเออแพงเกินไปหรือเปล่านี่เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมได้ดูชุดห่วงใยตัวนี้นะคะที่บอกว่าราคาสามร้อยห้าสิบเนี่ยมีทั้งหมดสองร้อยชุดค่ะวงเงิน เจ็ดหมื่น บาทพอเฉลี่ยก็คือสามร้อยห้าสิบพอดีใช่ไหมแต่ละชุดประกอบด้วยอะไรบ้างเนี่ยดูพร้อมกันเลยนะคะก็จะมีหน้ากากมีสิบชิ้นนะหน้ากากสิบ
ครับ
สิบชิ้นมีเจลแอลกอฮอล์มีฟ้าทลายโจรมีพาราเซตามอลมียาละลายเสมหะยาอมมะแว้งแล้วก็ยาแก้ไอเบ็ดเสร็จรวมแล้วสามร้อยห้าสิบบาท